สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเมนูง่ายๆเพื่อสุขภาพนำมาฝากกันค่ะ ฟักทองแล้วก็ไข่อบไมโครเวฟสิบนาทีค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำฟักทองของเราไปนึ่งก่อนนะคะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้ฟักทองเราก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ ไปเตรียมชามผสมค่ะ แกะเอาเนื้อฟักทองนะคะ ลงใส่ในชามผสม แล้วก็ตอกไข่แยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ ไข่แดงสองใบใส่ลงไปในเนื้อฟักทองค่ะ ส่วนไข่ขาวเราก็จะมาตีให้ขึ้นฟองค่ะ เพื่อจะไปผสมกับเนื้อฟักทองที่เราบดกับไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาบดฟักทองกับไข่แดงให้เข้ากันนะคะ ใครจะใส่เครื่องปั่นก็ได้แล้วแต่สะดวก หลังจากนั้นเราก็เอาไข่ขาวที่เราตีขึ้นฟองจนสวยมาผสมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นใครจะใส่เม็ดฟักทองแห้งลงไปก็ได้นะคะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมแม่พิมพ์ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในแม่พิมพ์เล็กน้อยเพื่อที่จะให้ฟักทองของเราไม่ติดแม่พิมพ์นะคะ ตอนนี้เราก็ตั้ง เตา สองร้อย องศาค่ะ อบ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะไปใช้ไมโครเวฟนะคะ ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีค่ะ แต่การที่เราอบไมโครเวฟนะคะ ไอน้ำในเวลา สิบ นาทีจะอยู่ในตัวไมโครเวฟเยอะอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ หลังจากนั้นครบ สิบ นาที ตัวฟักทองของเราก็จะมีความแห้งอร่อย เป็นเหมือนแพนเค้กเลยนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะว่าใครชอบที่จะ อบ ไมโครเวฟหรือว่าอบในเตาอบค่ะ มีให้เลือกสองทางค่ะ ทางที่เร็วที่สุดก็คืออบไมโครเวฟแต่อย่าใส่ฟักทองในตัวแม่พิมพ์หนาเกินไปนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเมนูนี้นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ